ศรีวิชัยถิ่นล้ำค่า ภูคอกม้าแหล่งธรรม ชุ่มฉ่ำลำน้ำยาม ผักหนอกงามของดี ประเพณีดอนปู่ตา ศาลาวัดป่าสัก อนุรักษ์ลอยกระทง ลุ่มหลงแหล่งท่องเที่ยวหนองเลิง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของกำนันที่เสนอชื่อให้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยม ประจำปี พ.ศ. 2568 ด้วยความยินดียิ่ง ตำบลศรีวิชัย เป็นตำบลหนึ่งใน 14 ตำบลของอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีพื้นที่ทั้งหมด 90 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 56,250 ไร่ มีพื้นที่ส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นที่ราบ เหมาะสำหรับการทำนา ทำการเกษตร และเลี้ยงสัตว์ และแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 16 หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น 9,308 คน แยกเป็นครัวเรือน 2,286 ครัวเรือน โดยมีนายสุประโชค ปัตตภี เป็นกำนันประจำตำบลศรีวิชัย และดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2556 นายสุประโชค ปัตตภี กำนันตำบลศรีวิชัย เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2515 อายุ 52 ปี เป็นบุตรของคุณพ่อพิเศษ และคุณแม่สมยศ ปัตตภี ได้สมรสกับนางรสสุคนธ์ ปัตตภี มีบุตรจำนวนสองคน คือ นายนวมินทร์ ปัตตภี และนางสาวชนิตา ปัตตภี ด้านผลการปฏิบัติงานของกำนันตำบลศรีวิชัย ได้ปฏิบัติตนตามหลักบวร คือ บ้าน วัด โรงเรียน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนชุมชน โดยได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ ทำให้ชุมชนสามารถอยู่ได้อย่างเข้มแข็ง และดำเนินวิถีชีวิตได้อย่างยั่งยืน ความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่และประชาชน นายสุประโชค ปัตตภี กำนันตำบลศรีวิชัย ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ มีหลักในการทำงาน และหลักการปฏิบัติงาน โดยยึดหลักการครองตน ครองคน ครองงาน เป็นผู้ประพฤติตน ยึดมั่นในศีลธรรมอันดีงาม ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อครอบครัว หมู่บ้าน และชุมชน นายสุประโชค ปัตตภี กำนันตำบลศรีวิชัย มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ได้ดำเนินงานที่ผ่านมา ได้น้อมนำวิธีแห่งศาสตร์พระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา นำมาปรับใช้ในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชน เสริมสร้างการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ด้านการส่งเสริมความรักความสามัคคี นายสุประโชค ปัตตภี กำนันตำบลศรีวิชัย ส่งเสริมให้ประชาชนทำกิจกรรมร่วมกันเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และร่วมกันทำจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน 2. ผลการปฏิบัติงาน การบริหารจัดการของกำนัน โดยใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านทั้ง 8 ด้าน เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาตำบล หมู่บ้าน ดังนี้ 1. คณะกรรมการด้านอำนวยการ 2. คณะกรรมการด้านการปกครองและรักษาความสงบ 3. คณะกรรมการด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน 4. คณะกรรมการด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ 5. คณะกรรมการด้านส่งเสริมสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข 6. คณะกรรมการด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 7. คณะกรรมการด้านการพัฒนากลุ่มสตรี 8. คณะกรรมการด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชน การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าว การติดประกาศข้อมูลข่าวสารต่างๆ ณ ที่ทำการกำนัน หรือศาลาประชาคมหมู่บ้าน การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน ให้มีการประชุมวางแผน และประชาชนสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างกว้างขวาง มีการประสานงานทำโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้าน กับคณะกรรมการด้านต่างๆ เพื่อการดำเนินงาน หรือขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานอื่น การบูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยใช้กองทุนการพัฒนาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตนเอง ดังนี้ 1. ธนาคารข้าว 2. กองทุนแม่ของแผ่นดิน 3. กลุ่มร้านค้าชุมชนตำบลศรีวิชัย 4. กลุ่มผลิตพืชและพันธุ์พืชตำบลศรีวิชัย มีการตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อย จัดตั้งเครือข่ายการข่าวในการป้องกันเหตุร้าย การปราบปรามอาชญากรรม ร่วมกับอำเภอ จังหวัด หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อทำให้ปัญหาอาชญากรรม หรือแหล่งอบายมุขในตำบล หมู่บ้านลดลง การดำเนินโครงการ 1 ตำบล 1 หมู่บ้านยั่งยืน ด้านที่อยู่อาศัย นายสุประโชค ปัตภี กำนันตำบลศรีวิชัย มีการบริหารจัดการในการแนะนำด้านที่อยู่อาศัยให้แก่ประชาชน และมีการทำเป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชน ด้านความมั่นคงทางอาหาร ด้านความสะอาด ความสามัคคี ความร่วมมือ การปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรม ด้านความมั่นคงปลอดภัย การดำเนินโครงการหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง คณะกรรมการหมู่บ้านมีการประชุมวางแผนเพื่อจัดทำโครงการ ดังนี้ 1. โครงการประปาหมู่บ้าน ขนาด 4,000 ลิตร 2. โครงการท่อระบายน้ำ 3. โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง 4. โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน การแก้ไขปัญหาความยากจน และพัฒนาทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนในระบบไทย QM มีการลงพื้นที่สำรวจข้อมูลและกลุ่มเป้าหมาย บันทึกครัวเรือนขจัดความยากจนในระดับตำบลศรีวิชัย และบันทึกข้อมูลครัวเรือนขจัดความยากจนผ่านระบบไทย QM การดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า กำนันตำบลศรีวิชัย ได้ดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า เป็นโครงการที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการปรองดองสมานฉันท์ขึ้นในสังคม โดยนำชุมชนร่วมกันทำกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และสนับสนุนโครงการอบรมนักเรียนนักศึกษาแกนนำวิถีพุทธ 3. ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรมการปกครอง การดำเนินงานกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน นายสุประโชค ปัตภี กำนันตำบลศรีวิชัย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน พัฒนาวัดโนนอุดม เพื่อเป็นการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในวันสำคัญต่างๆของชาติ และร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ การป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคม นายสุประโชค ปัตภี กำนันตำบลศรีวิชัย ร่วมจัดโครงการป้องกันยาเสพติดในพื้นที่ตำบลศรีวิชัย จัดอบรมโครงการชุมชนต้นแบบดีเด่นด้านครอบครัว จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อส่งเสริมการห่างไกลยาเสพติดในชุมชน ร่วมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน โครงการส่งเสริมวินัยการออม กองทุนการออมแห่งชาติ ตำบลศรีวิชัย มีสมาชิกกองทุนสวัสดิการออมวันละบาทจำนวน 729 ราย และได้มีการขอรับสวัสดิการเงินออมในปี 2567 ที่ผ่านมาจำนวน 49 ราย การดำเนินงานเกี่ยวกับศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย สสปชต นายสุประโชค ปัตภี เป็นประธานกรรมการ สสปชต ในระดับตำบล และเป็นประธานในระดับอำเภอ เป็นผู้นำในการประชุมวางแผนทำงาน การสร้างความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ กำนันตำบลศรีวิชัย ร่วมกับหน่วยงานราชการ ส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตรของชุมชน ให้มีตลาดรองรับสินค้า เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของชุมชน และยังแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่า โดยการรณรงค์ให้มีการไถกลบตอซังข้าวแทนการเผา 4. ผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ ด้านที่อยู่อาศัย กำนันตำบลศรีวิชัย นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทาน เราทำดีด้วยหัวใจ พร้อมวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ เข้าให้การช่วยเหลือ เพื่อดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักอาศัยที่ชำรุดทรุดโทรม ร่วมกับพิธีมอบบ้านตามโครงการสงเคราะห์ซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ด้านความมั่นคงทางอาหาร กำนันตำบลศรีวิชัย ได้จัดโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ด้านความสะอาด มีการบริหารจัดการขยะและของเสียภายในหมู่บ้านความสามัคคี มีการแข่งขันกีฬาต่อต้านยาเสพติด ศรีวิชัยเกม ประจำปี พ.ศ. 2567 ด้านความร่วมมือ ผู้นำชุมชนตำบลศรีวิชัย ลงพื้นที่ดำเนินโครงการครอบครัวมั่งคั่งสังคมสุขภาพดี ด้านการปฏิบัติตามประเพณีและวัฒนธรรม กำนันตำบลศรีวิชัย ร่วมทอดถวายกฐินสามัคคีอำเภอวานรนิวาส ร่วมพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบสร้างสนามฟุตบอลให้กับเยาวชน ร่วมพิธีบวงสรวงพญาวานร และร่วมงานสืบสานประเพณีลอยกระทง สร้างความรักความสามัคคีของคนในชุมชน และส่งเสริมการท่องเที่ยวประจำปี 2567 ด้านความปลอดภัย ร่วมประชุมชี้แจงและรับมอบหมายภารกิจในการดำเนินงานป้องกัน ปราบปราม และแก้ไขปัญหายาเสพติด ร่วมกิจกรรมอบรมให้ความรู้ วัคซีนจราจร ทักษะคิด เอาชีวิตรอดปลอดภัยทางถนน ในกลุ่มนักเรียนระดับประถมศึกษาและขยายโอกาส อายุ 10 ปีขึ้นไป การมีน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี มีการบำรุงรักษา ฟื้นฟูแหล่งกักเก็บน้ำเดิม และจัดทำแหล่งกักเก็บน้ำใหม่ เพื่อเพิ่มเติมให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน ร่วมโครงการและพิธีวันสำคัญต่างๆ นายสุประโชค ปัตตภี กำนันตำบลศรีวิชัย ร่วมวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติ เนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย ร่วมลงนามถวายพระพร และจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันแม่แห่งชาติ และร่วมโครงการจิตอาสาพระราชทาน 5. ผลการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ของกำนัน การปฏิบัติหน้าที่ในฐานะเป็นผู้ช่วยเหลือนายอำเภอ มีหน้าที่รักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน การสอดส่องดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนในหมู่บ้าน การรับทราบถึงปัญหาเพื่อนำเรียนต่อนายอำเภอเพื่อหาแนวทางแก้ไข 6. ผลงานดีเด่นเป็นพิเศษอื่นๆ ผลงานการน้อมนำแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินการในพื้นที่ กำนันตำบลศรีวิชัยได้ส่งเสริมให้ประชาชนตำบลศรีวิชัยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ส่งเสริมให้บ้านดอนแดง หมู่ที่ 6 ตำบลศรีวิชัย เป็นศูนย์เรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ประจำตำบล การดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด กำนันตำบลศรีวิชัยนำผู้เสพยาเสพติดเข้ารับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม และมีการรณรงค์ให้เยาวชนมีความรู้ด้านยาเสพติด ร่วมกับที่ทำการปกครองอำเภอวานรนิวาส และร่วมกับสถานีตำรวจภูธรวานรนิวาส เข้าปราบปรามจับกุมผู้ค้ายาเสพติด ผลการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กำนันตำบลศรีวิชัยดำเนินการบำบัดป้องกันภัยพิบัติภยันตราย บรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย หากมีเหตุภยันตรายที่ได้รับแจ้งจากประชาชน เมื่อได้รับแจ้งข่าวสารแล้วจะดำเนินการโดยด่วน ผลงานด้านบริหารจัดการในพื้นที่ กำนันตำบลศรีวิชัย มีการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ที่ถูกสุขลักษณะและเหมาะสม โดยร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีวิชัยในการบริหารจัดการขยะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของกำนันที่เสนอชื่อให้รับรางวัลกำนันยอดเยี่ยมประจำปี พ.ศ. 2568 เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาประเมินและให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์เพื่อพัฒนาตนเองและหมู่บ้านต่อไป